หากพูดถึงกางเกงช้างตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็มีการผลิตออกมาแบบหลากหลายให้ตรงกับอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนั่นเอง มีการรวบรวมข้อมูลจากทาง Data Set นะครับว่า ห้า ลายที่ยอดนิยมที่สุดสำหรับกางเกงช้างเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามรับชมได้จากคลิปนี้ครับ หากพูดถึงกางเกงลายช้างเองเนี่ยนะครับโอ้โหได้รับความนิยมอย่างมากถ้าชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่บ้านเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องซื้อเลยเนี่ยนะครับขณะที่ซอฟต์พาวเวอร์ทางรัฐบาลเองเขาก็พยายามที่จะผลักดันนะครับอย่างทางนายกเศรษฐาเองเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็พยายามเอาสินค้าของไทยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอะไรตัวของผ้าขาวม้านะครับหรือว่ากระเป๋ากระจูดเนี่ยนะครับไปประชาสัมพันธ์ครับให้ชาวต่างชาตินะโดยเฉพาะระดับผู้นำแล้วก็นักธุรกิจระดับโลกเนี่ยเขาได้รู้จักกันแต่ว่าถ้าเอาแบบบ้านๆของเราเนี่ยนะครับตอนนี้โอ้โหซอฟต์พาวเวอร์กางเกงช้างนี่มาแรงจะบอกว่ากางเกงช้างอย่างเดียวก็ไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยมีหลายลายเหลือเกินเนี่ยนะครับตามแต่ละจังหวัดนั่นเองทีนี้ทาง Data Set เนี่ยนะครับเขามีการรวบรวมจากตัวของ True ที่เป็นเครื่องมือ ดี เอ็กซ์ ที สามหกศูนย์ นะครับในการฟังเสียงในโลกของสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับโซเชียลมีเดียเขามีความคิดเห็นต่อแต่ละลายเนี่ยอย่างไรกันบ้างมีการจัดอันดับออกมานะครับทั้งหมด ห้า อันดับที่เป็นลายยอดนิยมที่สุดของแต่ละจังหวัดเนี่ยซึ่งเขามีการเก็บข้อมูลกันตั้งแต่ช่วงของกลางเดือนมกราคมจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับไล่เรียงมาได้ ห้า อันดับมีอะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มต้นกันที่อันดับหนึ่งเลยนะครับกางเกงปลาทูแม่กลองครับปรากฏว่ามี mention แล้วก็ engagement รวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าครั้งครับที่ชื่อว่า Plaplatootoo หรือว่ากางเกงปล้างนั่นเองเนี่ยนะครับก็เป็นคำที่เป็นช้างบวกปลาประมาณนี้นะของจังหวัดสมุทรสงครามครับเป็นลายที่ผ่านการชนะเลิศการออกแบบ character ของคนไทยภายใต้โครงการ Change by ซี อี เอ ครับก็คือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน แล้วก็มีการออกแบบลักษณะเฉพาะตัวของกางเกงเป็นแบบ free size ที่ทำจากผ้าไหมอิตาลีคุณภาพสูงใส่สบายมีกระเป๋าข้างเชือกผูกเอวขาจ้ำนอกจากนี้ผู้คิดค้นลายยังแสดงออกถึงความมั่นใจว่าไม่กังวลเรื่องของการเลียนแบบครับและบอกว่าของแท้เนี่ยต้องผลิตในพื้นที่เท่านั้นนะครับอันดับสองครับกางเกงกะปิปลาร้ามี mention และ engagement เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าครั้งครับก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮากันมากเลยเมื่อสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจัดทำกางเกงผ้าสุดพิเศษครับฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีขององค์การสวนสัตว์แล้วก็ได้ออกแบบลวดลายนะเจ้าตัวของคาปิบาร่าครับหรือที่ชาวโซเชียลคนไทยมักเรียกกันว่ากะปิปลาร้านั่นเองหนูยักษ์ที่สร้างความฮือฮากันบนโลกโซเชียลเป็นอย่างมากไม่ว่าใครได้เห็นเนี่ยก็ตกหลุมรักนะครับถึงความน่ารักแล้วก็ยอดสั่ง pre-order ของกางเกงเนี่ยเมื่อเปิดให้จองปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าเว็บล่มแล้วก็เต็มทันทีภายในสามนาทีแรกนั่นเองครับมาที่อันดับสามหลายคนอาจจะได้เห็นกันนะฮะสำหรับกางเกงแมวโคราชครับมี mention และ engagement รวมทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าครั้งครับ ซึ่งก็เป็นลายที่ชื่อว่า KORAT MONOGRAM ครับได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดในงานมามูย่าครับที่จัดขึ้นโดยหอการค้าร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา โดยเจ้าตัวของแมวโคราชถือว่าเป็นสัตว์ประจำจังหวัดนครราชสีมาและล่าสุดหลายหน่วยงานได้ร่วมกันผลักดันกางเกงแมวโคราชเป็นแฟชั่นไอเทมในเกม Free Fire ครับเกมออนไลน์ชื่อดังแล้วก็เป็นเกมสุดฮิตของ e-sport ด้วยเช่นกันมาต่อกันที่อันดับสี่ครับกางเกงปูก้ามดาบครับมี mention และ engagement อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ครั้งโดยก็เป็นกางเกงประจำจังหวัดสมุทรสาครครับมีลวดลายกางเกงประกอบไปด้วยลายปูก้ามดาบตัวเล็กตัวใหญ่นะแล้วก็ลายป่าชายเลนลายคลื่นน้ำสามละลอกครับลายคลื่นน้ำสามเส้นลายจักรีประยุกต์แล้วก็เลขมงคลนะทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นการแสดงอัตลักษณ์ทางศิลปะวิถีชีวิตและระบบนิเวศของจังหวัดสมุทรสาครครับนอกจากนี้เนื้อผ้าของกางเกงเนี่ยได้ผ้าไหมอิตาลีก็จะมีความยืดหยุ่นผิวเรียบเงางามแล้วก็มีความทนทานของกางเกงมากกว่าเนื้อผ้าที่ใช้ผลิตกางเกงช้างทั่วไปนั่นเองเนี่ยนะครับอันดับห้าก็คือกางเกงปลาแรดครับมี mention และ engage เนี่ย หมื่นเจ็ดพัน ฮะกางเกงปลาแรดเนี่ยได้รับการออกแบบโดยเจ้าของร้านกาแฟจงรักในจังหวัดอุทัยธานีก็มีอัตลักษณ์ของจังหวัดมาทำเป็นกางเกงครับมีทั้งปลาแรดแล้วก็มีคำว่าอุทัยอยู่ในตัวปลาดอกสุพรรณิกาเรือนแพแม่น้ำสแกกรังแล้วก็บันไดวัดสังกัดรัตนคีรีซึ่งก็ปรากฏว่ากางเกงปลาแรดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับยอดขายแล้วก็ขายดีจนผลิตไม่ทันเนี่ยนะครับมียอดการสั่งจองยาวเป็นเดือนเลยเนี่ยนะครับ แล้วนอกจากห้าอันดับนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงวัวลานจังหวัดเพชรบุรีกางเกงไดโนเสาร์จังหวัดขอนแก่นกางเกงไก่ชนจังหวัดพิษณุโลกกางเกงนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีฮะผู้ประกอบการธุรกิจหลายรายเนี่ยก็มีการออกแบบลวดลายต่างๆออกไปแบบแปลกแหวกแนวเลยเป็นการ์ตูนมาร์คไรเดอร์นะการ์ตูนญี่ปุ่นสุดฮิตของเด็กๆก็มีกางเกงไรเดอร์นะกางเกงการ์ตูนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการสนับสนุนจากภาครัฐเพื่อที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างโครงการ Thailand Soft Power X Guinness World Record Challenge นะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ ห้า เอฟ ของไทยและหนึ่งในกิจกรรมของโครงการนี้ก็คือการแข่งใส่กางเกงช้างเยอะที่สุดในหนึ่งนาทีนั่นเองเนี่ยนะครับโดยภาพรวมของผู้บริโภคที่มีต่อกางเกงช้างนั้นพบว่าหลายความคิดเห็นเนี่ยชื่นชมแนวคิดที่นำสัญลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์โดดเด่นของแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับมาสร้างสรรค์เป็นลวดลายบนกางเกงก็คือเอาอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับแต่ว่าก็มีผู้บริโภคบางรายเนี่ยมีความเห็นด้านคุณภาพด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการผลิตออกมาเยอะบอกว่าเนื้อผ้าเนี่ยบางเกินไปฮะทำให้กางเกงขาดง่ายรวมถึงกรณีกระแสกางเกงช้าง fever เนี่ยก็ เกิดการผลิตในประเทศจีนฮะส่งเข้ามาตีตลาดในไทยก็สร้างความตื่นตัวให้กับคนไทยและผู้ประกอบการนะครับต้องปรับปรุงการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและพัฒนาต่อยอดความคิดสร้างสรรค์นะครับรวมถึงการยื่นขอลิขสิทธิ์เพื่อคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเนื่องจากว่ากางเกงช้างเองเนี่ยนะครับมีลวดลายถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยมีการผลิตและจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อซื้อเป็นของฝากเป็นที่ระลึกมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับแต่ว่าเพิ่งมาเป็นกระแสในช่วงนี้นั่นเองเนี่ยนะครับ